สบายดีไหม
สบายด
ผัดีหยิบ
ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวบ้านดงดอกไม้เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับสาวเดือนท่านผู้ชมมื้อนี้
หัว
สาวเดือนบ้านดงดอกไม้เนาะ
มาเถอะ โอ้ยสวัสดีพอวิน
มื้อนี้พวกเฮาสิมาใส่บาตรเนาะเด้สาวดาเซฮายสบายดีสาวดา
งามคือเก่า
งามคือเก่าสิให้เบิ่งบรรยากาศการใส่บาตรอยู่วัดเฮาเลยเนาะพี่น้องบ่ว่าลายใจห่าง เพราะว่าอายคนน้อยหนึ่งอยู่วัด
หับหลุดเจ้านะ
อืม นี่
หลาดปลา
หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อยู่บ้านเฮาประมาณ สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดองศาเนาะเอ้ยเดือน จะว่าบ่ นี่สาวเดือนพี่น้องสาวเดือนบัดดงเฮา งามอีหลี เมื่อพี่น้องสิให้เบิ่งบรรยากาศเขาเจ้าใส่บาตรเนาะ เอ้ยเดือน ปิ่นมา เออ ทราบว่าปลดไก่ถ้าเกิดนะ
ว่าหนู
เออหน้าเบ่งบานอะไรเนาะเสมอนี่ คักคักคักไป ห่างกันเด้อหักษาระยะห่างนะไพ่
ไปเขาหรือไหม โอ้ย
บ่มีโอ๊ยถ้าเอาเสียงให้แน่ ห่วยใส่ยังไร บ่โอ๊ย สิ ฟาดเกิดซะมางามแท้บ่
เลย
เกิบน่ะเลิศเลิศ
กล้องหน้าดูนะ
หืม
กล้องหน้า เอ้ยมาแล้วมันก็ไปตัดต่อ
มันเกาปูนกดบ่ได้ติ ขามันก่อนกว่า ใส่มันเนี่ยยัง
ใส่โซ่ เนาะ ทอมนะครับใส่โซ่ได้ครับ ก็ใส่ ทอม
เอ้า
พร้อมเหรอ เออ
มาพบกับเน็ตไอดอลบันดงพี่น้องมื้อนี้
เออ คือบอกขึ้นมา เออ เอาปากันเอาบาตรขึ้นมาเด้อ
แม่นะไม่เคย ดา
ชีวิตบ่เงินบาทดง นั่งขมุกขมอมีแต่คนมีเงินหมดแล้วเฮ็ดคือบ่มีเงินบัด เดี๋ยวไปหูจักว่าคนมีเงินจะท่าน ก็ได้ปูนสอบหนึ่งสองสอบครับก็ได้มาก่อนี่ อยากเอาดินกีมาอีกนี่นะ แล้วเก่าเฮาคิดว่าเขาเสียเป็นกองเข่ามันบ่ได้เฮ็ดแต่ แต่มันลืมคือบ้านตัวเองนี่ เดี๋ยวบางผู้ใดก็คือพี่คือน้องตัวเองเคยเว้าประจงประจิกจังซี่นะ เว้าคือคือน้ำเอื่อยน้ำหนองเวสัพพะทังบุญญาสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุ
สบายด
ยะทานสี่
ี
อ่าอุทิศ
ฮะ
หา
บังคับนะ
เจ้าที่เจ้าทานนั่นแหละ
โอ้ยเขาบ่บอกกันก่อนพุ่นนะ <laughs>
เจ้าที่เจ้าทานอยู่ในคุณของพระ
เออ
มือเดือนสองเพ็ญพากันไปกินข้าวเที่ยงอยู่พุ่น
บ่ท่ากินบ่ท่ากินข้าวบ่ปะติ
ไปกินข้าวสามัคคีกัน
บ่
บ้านนั้นบ้านนี้แม่บ้าน
หนาวอะเลย
เอาบ่ได้ประขับลงมาเลย
ก็คือว่าแล้วคือที่ทานบอก
แล้วแล้วทุกคนตอนนี้ก็ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเรียบร้อยยังแต่เอาน้ำไปหยาด
ไปอยู่ใช้กัน
แค่นั้นอยู่แค่นี้
อืม
อยู่ผู้ฮอดพี่ ขีดเดียว
เฮ้ยก็แม่นลงมาตากแดดอุ่นเฮ้ย
เนาะ หนาวหนาวปฏิลมอื้ออื้อมาเฮ้อ ขอบใจไปดะไปเอาใส่ถาดก่อนไป
ไปหยาดน้ำซะก่อนต้นไม้กันนี่
เออเนาะ
ไปเขาผู้ชาย
ไปเขาผู้ซ่าก่อนเฮ้ยจะเที่ยวไปพู
เอาอันแพ้เห็ดให้แน่นี่มันรุดแล้วนี่
มันผิดนั่นได้สามมึงใส่กูเห็นอะไรหาย
กะเกี่ยวมาผีตี
เกี่ยวแนวใดนะนี่คนนี้ ว่าเต่า
เออเนี่ยเนาะเออ หัวเต่าพุ่นนะ นั่นคือบ่ทุกคน
คือตี บ่นิ่ง
จักและเฮาก็เบิ่งแบบเบิ่งแวบแรกมันก็คืออยู่
คือนี่ครับเบิ่งข้างๆเนาะ คือ
เอาโลดเต่าโลด เออ
เอาไปเย็นเบิ่งกันนะเออไปเย็นเบิ่งใช่เลยตะบนเต่านี่เห็นอยู่
มาใส่อันข้าวยังดา เออ
ไผ่พวก
น่าอีดา เออจงมาหับเอาส่วนบุญกุศลที่ การเดินไปจากคนในเวรจงมาหับเอา
ถึงแล้ว
ให้หอดให้ถึงเนาะ เอาทุกคนตอนนี้ก็พากันใส่บาตรหยาดน้ำแล้วแล้วเนาะนี่ พันตอนนี้กำลังแอปเซลฟี่อยู่
กูหลบบ่เห็นเด้
โอ้ย หมกวอง
แม่ทางไทยเอาไว้ผู้เดียวดูนะ มาห่มดีนะ
ยังนะยังนะยังอะไร
เอาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ส่องซาบันดอกไม้หน่อยเนาะ
โอ้ย
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบาย
ไปบ้านฉันโอ้ยขอโทษด้วย
พอแหละ ตุยแห้งบ่ไหวตัวเอง
มาเดินเดินมาปิดคลิปให้หน่อยนี่ บ๊ายบายมาสิ เอ้ยเอาทุกคนไปกันเด้อบัดนี้